เยอะมาก เยอะมากเยอะมาก ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ผมก็มาจากสุราษฎร์นะอย่าว่ากัน
อย่าว่ากันนะครับ
อย่าว่ากันผมไม่เลย
ผมมาเช็คก่อน
นะ
ห้าวันแล้วร้อยแปดสิบหลังคาเรือนในหมู่บ้านนี้
ร้อยแปดสิบหลังคาเรือน
ห้าวันแล้วไม่
โอเค
สองร้อยได้ไหมสองร้อย
สองร้อยกล่องพอไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมเช็คก่อน
เจ็ดร้อยคนในนี้
โอเค
โอเคพี่โอเค
โอเคครับ เดี๋ยวมาแน่
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ผมมาจากสุราษฎร์ โอเคครับ
ผมเข้ามาสามเรามีเครื่อง
สู้ๆก่อนนะครับสู้ๆก่อน เจ็ดวันแล้วครับผมมาติดที่นี่เจ็ดวันแล้ว
โอเคพี่
โอเคครับ
ระวังระวังไม่พัดนะครับ
ผมมาผมมาแน่นอนเรื่อง
เขาจะลงแล้วพี่ห้าวันแล้ว
เดี๋ยวผมเข้ามาเลย
หลังคาเรือนค่ะ ประมาณเจ็ดร้อยคนในนี้
โอเค
แปดร้อยคนนะคะ
ใครอ่ะ
ได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ ไปรับไปไหนไปรับไปไหนครับ ออกข้างนอก ออกไปเรืออย่างเดียว
เรือได้อย่างเดียว
ไปเรือก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าที่พักอยู่ไหน
ผมไม่รู้ครับ ว่าที่พักอยู่ไหน
พี่เราไปคุยกับเขาก่อนค่ะเขาจะออกหลายวันแล้วเขาไม่มีอะไรกินเลย
ได้ เยอะมากนะ ได้ได้ได้ ครับเดี๋ยวมาแน่นะไม่ห่วง ได้ได้ได้
นี่มีน้ำสามเป๊กอะ
ไปไป
มีน้ำสามเป๊กเอาไหม
เอามีน้ำสามแพ็ค จะเอาไหมใครบ้าง
เอาเอาเอาค่ะ
เอาแพ็คเลยมีสามแพ็คนะ
เอาแพ็คเลยแพ็คนึงเลย ไปข้างในสุดๆนะไปข้างใน
มีแพ็คสุดท้าย
ข้างในเลยก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่ง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่แป๊บนึงเดี๋ยวมาไม่เดี๋ยวมาไม่สู้สู้
สวัสดีครับสู้ๆนะครับ ผมติดมาเจ็ดวันแล้วเหมือนกัน
ไม่มีใครมาเลยเหรอ ไม่มีใครมาเลย ไม่มีงานเลยไม่มีงานเลย
ไม่เคยมีใครเข้ามาที่นี่
เดี๋ยวผมเข้ามาเดี๋ยวใจ ผมพามาเน่เดี๋ยวใจ
นี่น้ำตั้งจากจ้อง
น้ำแม่ครับก็ลำเล็กเข้ามา เพราะว่าตอนนี้นั่นคือลำลำเป็นลำเล็กได้ไม่ได้
นี่น้ำตั้งจากจ้อง
ครับ เยี่ยมมาก ได้ไก่ไปอ่ะ ไปได้ทุ่งนะบอกเรือน้ำเขียวครับ
ต้องต้องเดี๋ยวปลาพวกออกข้าวมาข้าวอ่ะเดี๋ยวก่อนซับกันโนก
ผมออกข้าวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวสลับกัน อ่าสลับกันโนก
ได้เจ้าหญิงครับ เป็นพันเลยนะคนนะ เป็นพันเลยนะ
ไปได้ช่องคนเหรอพี่ ไปได้ที่ละช่องคนเหรอ ไปไปไปได้ที่ละช่องคนเหรอพี่
ไม่ไหวไหม นะ น้ำเขียวมา
น้ำเขียวครับต้องน้ำ
ขอขอเจ้าหน้าคนได้ไหม ใช่ใช่กัน
เดี๋ยว
บอกว่าดูน้ำมาเดี๋ยว ผมคิดแล้วว่ารอยนี้ต้องมีคนอย่างเดียว
ไม่มีผู้วัน
มันบอกว่าบอกว่าเมื่อกี้บอกแล้วปุ๊บมันมันไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวมันมีผู้ชายคนตะโกนอยู่ คนว่าไม่มีคนอยู่เลย
ว่าไม่เย็น